สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมการติดตั้งไฟใต้เบาะ ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ADV 350 นะฮะในการติดตั้งนะฮะ ติดตั้งกันยังไง เดี๋ยวมาชมกันครับ ADV 350 นะฮะ ก็ ร้อยสายไฟมาตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะผ่านฟิวส์นะครับ สีแดงเข้าบวกแบตเตอรี่นะครับ สีเขียว ลงลบของแบตเตอรี่ วิธีติดตั้งนะครับลอกกาวออกแล้วติดตรงนี้ได้เลยนะครับ สายไฟก็จะเก็บเอานะฮะเก็บตามนี้ได้เลยนะครับ เอา กาว 3M ก็ได้ฮะติดร้อยตามนี้เพราะว่ามันจะ ไม่เหมือน Forza 350 นะฮะที่ถอดตรงนี้ออกมาได้ ฉะนั้นเราต้องหากาวติดเอา นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะ test ดูนะครับ อันดับแรกเลยผมจะปิดเบาะก่อน เห็นไหมฮะจะปิดแบบ auto แล้วเวลาเปิดแล้วครับ ปิดแล้วนะครับ เวลาเปิดปุ๊บ ไฟเขาจะหน่วงสว่างนะฮะปิด แล้วก็หน่วงสว่าง ตัวนี้นะครับ จะมีระบบวงจร มีระบบเซ็นเซอร์การสั่นไหว ไม่ว่าคุณจะไปตกหลุมเจอลูกระนาดอะไรก็ตามไฟเขาจะไม่กระเพื่อม เดี๋ยวผม test ให้ดูครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวดูฮะ เห็นไหมครับ ไฟเขาจะไม่ติดนะฮะ ไฟเขาจะไม่ติดนะฮะ ไอตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์การสั่นไหว ไม่ให้ไฟ เกิดการกระเพื่อมหรือเกิดการสว่างติดติดดับดับนะฮะเวลาปิดปุ๊บนะเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับหน่วงสว่างเปิดตัวนี้นะก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะฮะที่ทำออกมาตอนนี้ก็ ติดตั้งกับ Forza 350 แล้วก็รถมอไซค์ได้ทุกรุ่นนะฮะ ได้ทุกรุ่น ปิดนะฮะเปิดปุ๊บหน่วงสว่างเปิดฟ้าขึ้นมาให้นะฮะตัวนี้ก็จะยืดอายุการใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ผ่านเรื่องของฟิวส์เราจะต้องมีฟิวส์ป้องกันอีกหนึ่งชั้นนะฮะกันไว้นะครับ ก็สามารถที่สั่งซื้อได้ทาง ลาซาด้า แล้วก็ shopee นะ มีขายลองดูนะฮะไฟหน่วงสว่างเปิดใต้เบาะมอไซค์นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นโลโก้ก็สั่งซื้อได้เลยนะฮะนี่โลโก้นะ GLP นะหรือมาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งให้นะครับ ไม่มีค่าแรง นะฮะโอเค เปิดแล้ว โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมวางไว้ใต้เบาะแล้วกันไปแล้วครับ